สวัสดีครับสำหรับท่านที่มีภาวะนิ้วก้อย หรือนิ้วนางชา หรือที่ภาวะเรียกว่าพังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อศอกนั้น อาจจะมีข้อสงสัย และกังวลใจนะครับว่า เมื่อเราเป็นภาวะเหล่านี้แล้ว เราควรดูแลหรือต้องผ่าตัดอย่างไรดี และในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอภูมิจะมาแนะนำทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ต้องผ่าตัดพังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อศอก ซึ่งก็คือวิธีการเจาะตัดแผลเท่ารูเข็มครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับจะมีแผลเล็กและพักฟื้นไวครับ แล้วเราก็ไปดูกันเลยนะครับ EG Pain and Reconstruction Clinic โดยหมอภูมิครับ
ครับสำหรับในกลุ่มของภาวะพังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อศอกนะครับ ลักษณะอาการจะเป็นในกลุ่มของชานิ้วนางและนิ้วก้อยตลอดนะครับ หรือว่าในบางครั้งที่มีอาการงอข้อศอกนะครับ ในรายที่เป็นเยอะนะครับ จะชาตลอดทั้งนิ้วนางและนิ้วก้อย นิ้วกลางและนิ้วก้อยจะงอนะครับ และเหยียดออกได้ไม่สุดนะครับ จะเป็นมากตอนงอข้อศอกนะครับ ก็จะมีการสีของเส้นประสาทที่ข้อศอกมากขึ้น ในบางรายที่เป็นเยอะนะครับ ตัวง่ามนิ้วระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ตรงมองจากด้านหลังมือเข้าไปเนี่ยเริ่มมีอาการฟีบลงนะครับ หรือเราทดสอบง่ายๆคือเอานิ้วโป้งมาหนีบกระดาษแล้วหนีบไม่อยู่นะครับทำให้กำลังของตัวกล้ามเนื้อตัวนี้ลดลง เพราะเป็นกล้ามเนื้อที่รักษาโดยเส้นประสาทบริเวณที่มาจากข้อศอกนะครับ หรือ ulnar nerve ชื่อภาษาอังกฤษของเขาก็คือในกลุ่มของ Cubital Tunnel Syndrome การรักษาโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็มีตั้งแต่การให้ยา การให้พักข้อศอกนะครับ ในการตรวจอาจจะอัลตราซาวด์ดูว่าเส้นประสาทบวมหรือไม่ จุดกดนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นข้อศอก เอ็นที่เรียกว่า Osborne ligament นะครับ จะเป็นจุดที่กดได้บ่อยแต่จุดอื่นก็กดได้นะครับ ลักษณะของในรายที่เป็นเยอะมากเนี่ย นอกจากการฉีดยาเข้าไปที่ข้อศอก หรือว่าในกลุ่มของอาการประคองข้อศอกหรือการกินยาแล้วเนี่ย ปัจจุบันถ้าเป็นสูงเราจะมีวิธีที่เรียกว่าเจาะตัดพังผืดเส้นประสาทที่ข้อศอกนะครับ หรือเราใช้ตัวสะกิดตัดบริเวณข้อศอกตรงที่กดของบริเวณของเส้นประสาทที่ชื่อ ulnar nerve นะครับ สมัยก่อนอาจจะต้องมีการเปิดผ่า หรือการโยกเส้นประสาทหรือเอากล้ามเนื้อมาทับนะครับ หรือสมัยต่อมาจะมีการส่องกล้อง ปัจจุบันเราสามารถเจาะตัดโดยการใช้เทคนิคเฉพาะในตัวของตัวข้อศอกนะครับ เพื่อตัดบริเวณตัวพังผืดตัวบริเวณนี้ออกนะครับ แผลก็จะประมาณ 1 มิลลิเมตรนะครับ ไม่โดนน้ำประมาณ 3 วัน การพักฟื้นก็จะค่อนข้างได้ไวนะครับ เพราะว่าไม่มีการบาดเจ็บอื่นนอกจากตัวของบริเวณที่เราจะจำเพาะเฉพาะของเอ็นที่หรือพังผืดที่ไปกดบริเวณตรงข้อศอกครับ
และสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการรักษากับคุณหมอภูมิ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ